เคยรู้สึกแบบนี้กันไหมครับ วินาทีที่ก้าวขาเข้าห้องสัมภาษณ์เนี่ย 30 วินาทีแรกนี้มันแบบกดดันสุดๆ เลยเนอะ วันนี้ครับ เราจะมาดูสูตรที่จะเปลี่ยนความกังวลตรงนั้นแหละ ให้กลายเป็นความประทับใจแรกที่แบบใครก็ลืมไม่ลงเลย คือต้องบอกว่าไอ้ 30 วินาทีแรกในห้องสัมภาษณ์เนี่ย มันสำคัญแบบไม่น่าเชื่อเลยนะครับ เพราะมันเป็นตัวกำหนดทิศทางของบทสนทนาทั้งหมดเลยก็ว่าได้ แล้วก็เป็นตัวชี้วัดเลยนะ ว่าเราจะดูโดดเด่นกว่าคนอื่นหรือเปล่า คือมันเป็นช่วงเวลาที่หลายคนกังวลที่สุดก็จริง แต่มันก็เป็นโอกาสที่ดีที่สุดเหมือนกันครับ เอาละครับ ในอีกไม่กี่นาทีนี้ เราจะมาดูกันว่า บทสนทนาแรกที่น่าจดจำมันเป็นยังไง แล้วก็จะมาเจาะลึกสูตรเปิด 5 ประโยคกันแบบทีละสเต็ปเลย แล้วค่อยปิดท้ายด้วยหลักการสำคัญว่าทำไมสูตรนี้มันถึง work ครับ ครับ และนี่แหละครับคือหัวใจสำคัญเลย การสร้างความประทับใจแรกเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องของโชคช่วยหรือพรสวรรค์อะไรเลยนะครับ แต่มันคือเรื่องของกลยุทธ์ ซึ่งเป็นอะไรที่ใครๆก็ฝึกกันได้ และจุดเริ่มต้นของมันก็คือ 5 ประโยคทรงพลังนี่แหละครับ ใช่แล้วครับ ทางออกมันก็คือสูตรที่ต้องบอกว่าเรียบง่ายมากๆ แต่ทรงพลังแบบเหลือเชื่อเลยนะ นั่นก็คือสูตร 5 ประโยคนี่แหละครับ มันถูกออกแบบมาให้เราคุมสถานการณ์ได้ แล้วก็สร้างความน่าเชื่อถือได้ตั้งแต่วินาทีแรกที่อ้าปากพูดเลย โอเคครับ สูตร 5 ประโยคที่ว่าเนี่ย มันมีโครงสร้างที่ชัดเจนมากนะ เดี๋ยวเรามาดูภาพรวมของทั้ง 5 ขั้นตอนกันเลยดีกว่า โครงสร้างนี้เขาออกแบบมาดีมากเลยครับ คือมันเริ่มจากการทักทายแบบสุภาพสุภาพใช่ไหมครับ แล้วก็ไปสู่การนำเสนอคุณค่าในตัวเรา ก่อนจะปิดท้ายอย่างมืออาชีพ คือทั้งหมดเนี่ยมันจะค่อยๆ พาให้คนสัมภาษณ์เนี่ยคล้อยตามเราไปได้แบบเนียนๆ แล้วก็สร้างความประทับใจได้แน่นอน เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่ 2 ประโยคแรกกันก่อนเลย ซึ่งเป็นเหมือนกับรากฐานที่สำคัญที่สุดเลยนะ นั่นก็คือการแสดงความสุภาพ แล้วก็บอกเป้าหมายของเราให้ชัดๆ ไปเลย ทุกอย่างมันเริ่มจากประโยคแรกนี่แหละครับ เรียบง่ายมากๆ แต่ขาดไม่ได้เลยนะ นั่นก็คือการทักทายอย่างสุภาพแล้วก็ขอบคุณเขาซะหน่อย อันนี้เป็นเหมือนมาตรฐานสากลเลยครับ ที่จะช่วยสร้างบรรยากาศดีๆ ได้ทันทีเลย คือความเจ๋งของประโยคนี้มันอยู่ตรงความเรียบง่ายเนี่ยแหละครับ มันเป็นมาตรฐานสากลที่แสดงความเป็นมืออาชีพได้แบบไม่มีความเสี่ยงอะไรเลย ตรงจุดเนี้ยต้องไม่ต้องพยายามสร้างสรรค์อะไรแปลกใหม่เลยนะ ความสุภาพแบบ basic basic เนี่ยแหละครับ ดีที่สุดแล้ว เอาล่ะ ประโยคที่ 2 นี่แหละครับ คือจุดเปลี่ยนเกมเลยนะ เราจะเปลี่ยนตัวเองจากการเป็นแค่ผู้สมัครธรรมดาธรรมดาเนี่ย ให้กลายเป็นคนที่พร้อมจะเข้ามาสร้างประโยชน์ได้ทันที แค่เราเชื่อมโยงความตื่นเต้นของเราเข้ากับคุณค่าที่เราจะมอบให้เขา ความแตกต่างมันอยู่ตรงนี้ชัดๆเลยครับ คือผู้สมัครส่วนใหญ่เนี่ยเขามักจะพูดว่า อยากมาเรียนรู้ หรืออยากมาหาประสบการณ์ ซึ่งมันเป็นมุมมองของผู้รับใช่ไหมครับ แต่แนวทางที่มันแข็งแกร่งกว่ามากๆเลยก็คือ การเริ่มต้นด้วยสิ่งที่เราจะมอบให้ต่างหาก นั่นคือคุณค่าและผลกระทบที่เราสามารถสร้างได้ พอเราเริ่มต้นด้วยการนำเสนอคุณค่าแบบนี้นะครับ โอ้โห มุมมองของผู้สัมภาษณ์นี่เปลี่ยนไปเลยนะ จากที่เขามองเราเป็นแค่เด็กจบใหม่หรือนักเรียนเนี่ย เขาจะเริ่มมองเราเป็นสินทรัพย์ของทีมทันที เป็นคนที่จะเข้ามาช่วยทีมได้เลย โอเค พอเราวางรากฐานด้วย 2 ประโยคแรกแน่นแล้วใช่ไหมครับ ขั้นต่อไปก็คือการสร้างสะพานเชื่อมครับ เชื่อมระหว่างตัวเรากับเป้าหมายของบริษัท แล้วก็ปิดท้ายการแนะนำตัวให้มันน่าจดจำไปเลย ประโยคที่ 3 นี่แหละครับ คือจุดที่จะโชว์ให้เขาเห็นว่าเราทำการบ้านมานะ คือมันไม่ใช่แค่การพูดลอยๆ ว่า สนใจบริษัทนี้ครับ แต่คือการระบุให้ชัดๆ ไปเลยว่า สนใจโปรเจกต์ไหน หรือเป้าหมายอะไรของทีมเขา แล้วก็เชื่อมโยงกับทักษะที่เรามีให้ได้โดยตรง ประโยคนี้มันจะเปลี่ยนเราจากคนที่มีทักษะทั่ว ๆ ไป ให้กลายเป็นคนที่มีทักษะที่ใช่สำหรับที่นี่โดยเฉพาะเลยครับ มันเป็นการบอกเขาไกลๆว่า เราไม่ได้แค่หางานอะไรก็ได้ทำนะ แต่เราอยากทำงานที่นี่จริง ๆ มาถึงประโยคที่ 4 อันเนี้ยเปรียบเหมือนไพ่เด็ดของเราเลยครับ มันคือการบอกเขาแบบนุ่มๆ แต่ทรงพลังว่า ผมไม่ได้มามือเปล่านะ ซึ่งมันโชว์ทั้งความพร้อม ความเป็นระเบียบ แล้วก็ที่สำคัญคือความมั่นใจในผลงานของตัวเอง นี่แหละครับ คือพลังของการโชว์ให้เห็น แทนที่จะแค่พูดให้ฟัง คือแทนที่เราจะบอกว่า ผมเป็นคนเตรียมตัวดีนะ เราก็แค่เสนอสิ่งที่เราเตรียมมาให้เขาดูเลย การกระทำเล็กๆ แบบนี้เนี่ย มันสื่อความหมายได้ทรงพลังกว่าคำพูดเยอะเลยครับ แล้วก็สร้างความน่าเชื่อถือได้แบบทันทีเลย และแล้วก็มาถึงประโยคสุดท้ายครับ นี่คือการปิดฉากการแนะนำตัวของเราให้สวยงามสมบูรณ์แบบ เหมือนเป็นการส่งไม้ต่อให้กับผู้สัมภาษณ์ด้วยความมั่นใจ การจบแบบนี้มันแสดงถึงความนิ่งและความมั่นใจของเรานะครับ มันเหมือนเป็นการบอกผู้สัมภาษณ์ว่า โอเคครับ ตอนนี้ตาของคุณแล้ว ซึ่งเป็นการให้เกียรติเขามากๆ แล้วก็จะทำให้การสนทนาหลังจากนี้ มันเริ่มต้นไปในทิศทางที่ดี เอาละครับ ทีนี้เรามาสรุปแก่นสำคัญที่ซ่อนอยู่เบื้องหลัง 5 ประโยคนี้กันดีกว่า ว่าจริง ๆ แล้วทำไมมันถึงได้ผลดีขนาดนั้น จะเห็นว่าหัวใจของมันก็คือ 1. เริ่มด้วยความสุภาพ 2. โฟกัสไปที่คุณค่าที่เราจะมอบให้ทันที 3. โชว์ให้เห็นว่าทำการบ้านมา 4. สื่อสารความเป็นมืออาชีพผ่านการกระทำไม่ใช่คำพูด และสุดท้าย ปิดท้ายอย่างมั่นใจ หลักการง่ายๆ แค่นี้แหละครับ คือพิมพ์เขียวสู่ความประทับใจแรกที่สมบูรณ์แบบจริง ๆ คำถามคือ แล้วบทสนทนาที่สำคัญครั้งต่อไปล่ะ จะเริ่มต้นมันยังไงดี
เพราะเอาเข้าจริง โครงสร้างนี้มันไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในการสัมภาษณ์งานนะครับ แต่มันคือเครื่องมือชั้นดีเลยในการเปิดฉากทุกการสนทนาที่เราต้องการสร้างความน่าเชื่อถือ เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่น่าจดจำและแตกต่างจากคนอื่น